คนรู้หรือเปล่าว่าใครที่เจอใบโคลเวอร์สี่แฉกแปลว่าเขากำลังจะเจอกับโชคดี ใบโคลเวอร์สี่แฉกที่จริงแล้วค่อนข้างหายาก เพราะจะเกิดขึ้นมาจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมเท่านั้น และเป็นเพราะความหายากนี้ เลยทำให้มีแค่คนที่โชคดีจริง ๆ เท่านั้นถึงจะหาเจอ ตามธรรมเนียมของชาวไอริชการเจอใบโคลเวอร์สี่แฉกถือเป็นสิ่งที่นำโชคดี และความเจริญรุ่งเรืองมาให้ โดยเชื่อกันว่าใบโคลเวอร์แต่ละใบ เป็นตัวแทนของความศรัทธา ความหวัง ความรัก และความโชคดี บ้างก็ว่ากันว่ามีการเคยใช้ใบโคลเวอร์สี่แฉกในทางไสยศาสตร์และเวทมนต์และใบโคลเวอร์สี่แฉกเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งของสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่มีอยู่ทั่วโลก ยังมีสัญลักษณ์อื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกนกที่นิยมนำมาใช้เพื่อขอพรให้สมปรารถนา และเลข 7 ที่ถือเป็นตัวเลขนำโชคในหลาย ๆ วัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน ทุกวันนี้เราสามารถพบเจอสัญลักษณ์ใบโคลเวอร์สี่แฉกได้ทุกที่ ตั้งแต่รอยสักเครื่องประดับไปจนถึงอยู่บนเสื้อผ้า และไม่ว่าคุณจะเชื่อในวิทยาศาสตร์หรือเรื่องเล่าโบราณ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแค่มีใบโคลเวอร์สี่แฉกไว้กับตัว ก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจได้แล้ว ครั้งหน้าน้องเทมจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาเล่าให้ฟัง กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ